วิดีโอนี้จะอธิบายในเรื่องของ การตรวจให้คะแนนแบบฝึกหัดหรือแบบทดสอบที่ถูกสร้างจากฟอร์มนะครับ บางครั้งเนี่ย คุณครูอาจจะทำแบบทดสอบที่เป็นแบบ choice เลือกตอบ หรือแบบฝึกหัดที่เป็น choice เลือกตอบ โดยใช้ฟอร์ม นะครับหรือโดยใช้ Google Form เนี่ยสร้างขึ้นมา แล้วเอาลิงก์มาแปะไว้ในห้องเรียนออนไลน์ของตัวเองนะครับว่าเราจะมีวิธีการตรวจอย่างไรนะครับ เมื่อคุณครูเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ของตัวเองเนี่ยนะครับเพื่อที่จะเข้าไป ดูกิจกรรมหรือตรวจงานของนักเรียนเนี่ย นะครับโดยเฉพาะฟอร์มหรืองานที่ถูกสร้างจาก Google Form เนี่ย เราจะทำอย่างไร ในตัวอย่างนี้จะยกตัวอย่างที่เป็นรูปแบบของแบบฝึกหัด นะครับ คุณครูเข้าไปคลิกที่กิจกรรมที่คุณครูได้โพสต์ให้นักเรียนทำ นะครับหรือได้มอบหมายให้นักเรียนทำ จากตัวอย่างเป็นแบบฝึกหัดที่ 1 ที่เป็นแบบเลือกตอบ ในตัวอย่างนี้มีนักเรียนส่งมาแล้ว 1 คนนะครับ ให้คุณครูคลิกที่ ตรงคำว่าส่งแล้วตรงนี้เลยนะครับ จากนั้นจะมีรายการของ ข้อมูลนักเรียนที่ส่งเข้ามานะครับซึ่ง รูปแบบของการใช้ ห้องเรียนออนไลน์โดย Google Classroom ด้วยรหัส Gmail เนี่ยจะไม่สามารถนำเข้าคะแนนจาก Google Form ได้นะครับเราจะต้องใช้วิธีการก็คือ ไปตรวจดูคะแนนที่ฟอร์มด้วยตัวเราเองนะครับ วิธีการก็คือให้คุณครูนะครับไปดูที่ Drive ครับ เลือกที่แอป Google ตรงนี้นะครับแล้วไปดูที่ Drive แล้วไปดับเบิลคลิกเปิด ฟอร์มใบงานหรือแบบฝึกหัดหรือแบบทดสอบที่คุณครูให้แปะไว้ให้เด็กทำที่ห้องเรียนออนไลน์นะครับ จากนั้นให้ไปที่การตอบกลับ นะครับคลิกเลือกที่การตอบกลับ คุณครูจะเห็นว่ามีการตอบกลับเข้ามานะครับตามจำนวนเด็กที่ทำกิจกรรมหรือทำแบบทดสอบของเรานะครับจากนั้นให้ไปที่ ข้อความแยกรายการครับให้คลิกที่แยกรายการ จะเป็นการดูข้อมูลทีละรายการ นะครับ ซึ่งคุณครูสามารถที่จะดูในส่วนของคะแนน ข้างบนตรงนี้นะครับ ของ นักเรียนคนนั้นๆได้ นะครับในที่นี้จากตัวอย่างเด็กชายเพชรบูรณ์วิทยาได้4คะแนนเต็ม5คะแนน จากนั้นเรา ก็ไปที่แท็บ แบบฝึกหัดที่ 1 ของเราเหมือนเดิมครับ จากนั้นเพชรบูรณ์วิทยาเห็นไหมครับ เราก็ป้อนคะแนนให้นักเรียนลงไปก็คือ 4 คะแนน แล้วเราก็ทำการส่งคืนคะแนนหรือแจ้งคะแนน ให้นักเรียนอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเวลานักเรียนทำแบบฝึกหัดหรือแบบทดสอบ ที่ถูกสร้างจากฟอร์มเนี่ย เวลาเด็กคลิกส่งคืนแล้วเราบอกว่าให้เด็กสามารถดูคะแนนได้ เขาก็จะคลิกดูคะแนน ซึ่งเขาจะทราบคะแนนอยู่แล้วนะครับ ว่าเขาได้เท่าไหร่ แต่เราก็จะยืนยันคะแนนที่เราตรวจแล้วส่งให้เขาไปอีกครั้งหนึ่ง ยืนยันคะแนนให้เด็กนักเรียนทราบนะครับ คลิกส่งคืน คะแนนก็จะถูกบันทึกไว้และแจ้งไปยังนักเรียนอีกครั้งหนึ่ง นะครับ นี่คือส่วนของการ ตรวจให้คะแนนจากใบงานหรือแบบฝึกหัดหรือแบบทดสอบที่สร้างจากฟอร์มครับ